อ่าว่ามันเหลือหน่อยๆนะบ่ออก สวัสดีครับ ยุ่งก็หลายหลายพี่น้อง เบิ่งลูกน้องเฮ็ดโอทีกัน ถือโอกาสไลฟ์สดให้เบิ่ง ฟังลูกน้องลูกน้องอยู่หลายคนหันก็บ่ได้ไล่พวกเรียนหน้าเรียนหลังอยู่ อ่ะเบิ่งเหลืออยู่น้องอยู่สามสี่คนห้าคน เฮ็ดโอว่ากันไปนำครับ ขอบคุณสอง user ที่เข้ามานะครับ คนหลายครับ นี่แหละครับงานใกล้ปีใหม่ต้องเร่งเร่งงานให้มันจบตามเป้าหมาย อีกสองมือครับหยุดวันที่สามสิบเอ็ดครับผม ทำงานถึงวันที่สามสิบครับ เห็นงานของวันที่สามสิบพี่น้อง ปีนี้บ่ได้กลับบ้านครับ เออปีนี้ปีนี้ว่าบ่บ่กลับบ่กลับปีใหม่แต่ว่าสิกลับหลังปีใหม่ครับ มันมีธุระอยู่นะครับเพราะว่าหลังปีใหม่มีการเลือกตั้งเด้พี่น้อง ว่ามีการเลือกตั้งครับ ก็ต้องกลับ เนาะพี่น้อง ใครๆก็กลับหลังปีใหม่นะครับ เพราะว่ามันมันจ้อจั่นพอดพี่น้อง การงานช่วงนี้ก็โอ้ย เริ่ม สิโรยล่าแล้วพี่น้องเริ่มสิโรยล่าแล้ว เพราะว่างานก็บ่แม่นว่างานเบิดเด้พี่น้องงานมันอ่าบ่ทันได้บ่ทันได้ออกมาอีกอีกชุดหนึ่งนะครับมันบ่ทันได้ออกมาอีกชุดหนึ่ง มันสิมีงานอยู่เรื่อยๆอยู่งานสนามกอล์ฟมันบ่เสร็จง่ายเด้ครับ งานกับสนามนะครับไม่เสร็จง่ายๆนะครับ เดี๋ยวเขาก็มีโครงการนั้นโครงการนี้เกิดขึ้นนะครับ เพราะว่าเงินเงินมันหมุนสะพัดอยู่แล้วนะครับใน สมาชิกที่เขาเข้ามาซื้อไม่ว่าจะเป็นบ้านไม่ว่าจะเป็นอะไรต่างๆนะครับ อ่ะ เบิ่งลูกน้องผม กำลังปั้นหน้าปูนครับ ขอบคุณเก้า user นะครับ เว้นกับว่าสิไล่กระแดดฮ้อนฮ้อนที่มาตั้งกลางแดดทั้งสี่พี่น้องเลยขอบคุณสิบหก user ครับ ขอบคุณถูกใจทั้งหนึ่งท่านนะครับ คุยกันไปเรื่อยเปื่อยครับ ผมช่วงนี้ก็โอ้ยมันก็ อ่า ปีนี้มันเป็นปีอิหยังดอก ผมว่ามันเป็นปีที่ว่าเนี่ย อะไร คือมืดแท้ <laughs> เออ มืดตัวครับ เพราะว่ามัน อันไฟสปอตไลท์อยู่พุ่นเด้ ของ ของผมมันมืดตัว เออ ต้องไปตั้งเฮ็ดสปอตไลท์พี่ นี่ มันสิเห็น คันหันสปอตไลท์มามันก็ส่องตาหมู่เจ้านั่นแหล้ว <laughs> เห็นบ่ เออ ลูกน้อง เบิ่งลูกน้องเอา เออ เดี๋ยวผมสิตัดมาหาผมเรื่อยๆดอก พี่ เหมียวจ้า <laughs> เหมียวบ่ เออ <laughs> เป็นจั่งใด เออ เบิ่งลูกน้องเฮ็ดโอ้มื้อนี้ ที่จริงก็ได้ไล่ ไล่หลายเที่ยอยู่ดอก ไล่เรื่อยๆอยู่ มันนั่นบ่ตรงกับเวลา เราบ่ได้ตั้งใจที่ว่าสิไล่คุมื้อคุมื้อเนาะ มันก็มีเวลาก็ไล่ บ่มีเวลาก็บ่ได้ไล่ อืม อืม ชั่วโมงมันบ่ครบนั่นล่ะ แต่ว่ามันตั้งค่าอิหยังยาก ตั้งค่าเอาโฆษณาเข้าก็ยากนะ ชั่วโมงยังไม่ครบนะครับ ชั่วโมงไลฟ์สด <laughs> โอ้ ขอบคุณอิโมจินะจ๊ะ อืม <laughs> เออ ทำบ่ไหวแล้ว ให้ลูกน้องทำ <laughs> ให้ลูกน้องทำตัว เมื่อกี้ลูกน้องอยู่นี่ก็กองเอเล่นั่นล่ะ ยี่สิบกว่าคนพุ่น เออ เอาเมื่อบ้านแล้วทุ่มหนึ่ง เอาออกทุ่มหนึ่งเหลือแต่แต่เอามือปั่นไว้ คาดว่าประมาณสองทุ่มก็คือสิแล้ว สิเร่งให้มันแล้ว อ่า ประมาณวันที่สามสิบนี่ เร่งเพื่อที่จะส่งงานนะครับ เร่งเพื่อที่จะเอางานส่งตามเป้าหมายนะครับ เอ่อ งานก็คือ งานมันต้องมีเป้าหมายนะครับ ถ้ามีงาน งานไม่มีเป้าหมายก็คืองานไม่รู้ ไม่รู้จักจบสิ้นนะครับ มีงานมีเป้าหมายนะครับ เป้าหมายเสร็จ เสร็จแล้วเพื่ออะไร เสร็จแล้วเพื่อให้บริษัท เราก็ไปส่งให้กับบริษัท บริษัทก็ไปส่งกับเจ้าของโครงการนะครับ เพื่อที่จะดึงเม็ดเงินออกมาจ่ายพวกเนี้ยที่กำลังทำอยู่นี่ครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องจักรเครื่องไม้เครื่องมืออะไรต่างๆ เป็น เป็นค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะครับ อ่า เนี่ยนับจากนี่ขึ้นไปเลยนี่ครับ นับจากคนที่ทำอยู่เนี่ย ขึ้นไป อ่า ไปหาหัวหน้างาน ไปหาโฟร์แมน ไปหาผู้รับเหมานะครับ ไปก็แล้วแต่สัดส่วนใครมันนะครับ อืม ถ้าเราไม่มีผลงานไปแลกเขา เราก็ไม่สามารถที่จะดึงเม็ดเงินออกมาได้นะครับ คือกันก็เฮ็ดคลิปละ <laughs> เออเฮ็ดคลิปคือกัน เฮ็ดคลิปคันบ่มียอดวิวมันก็บ่ได้เออ ต้องมียอดวิว ยอดวิวเฉยๆก็ไม่ได้นะ มันต้องมียอดคอมเมนต์เยอะๆนี่ยิ่งได้เยอะนะ แล้วก็มีโฆษณาเข้าด้วยนะ เออ เออยอดคอมเมนต์เยอะๆนี่ยิ่งดีนะเออคือคนมีคนคนมีอ่าส่วนร่วมเยอะๆเนี่ย มากดีและเป็นคะแนนนะครับ บางทียอดวิวพุ่งพรวดพรวดแต่คอมเมนต์ไม่มีมันก็มันเหมือนอะไรอ่ะ เหมือน เหมือนแกงจืดเหรอ <laughs> แกงจืดเนาะ คือกันกับแกงจืดเออว่า บ่นัวนะบ่นัวไม่ ไม่มีรสชาตินะเออแสดงว่าคลิปเราไม่มีรสชาตินะ ไม่มีไม่มีคนมีส่วนร่วมไง ไม่มีคนมีส่วนร่วม ที่จะแสดงความคิดเห็นนะ ถ้าเขาสนุกเขาก็ต้องเอ้ยคอมเมนต์มาดินะ แสดงว่าเขาไม่สนุกเขาถึงไม่คอมเมนต์กดเฉพาะหัวใจปักแล้วก็หนี นะ เบิ่งคลิป <laughs> แต่ถ้าคนถ้าคนเป็นครีเอเตอร์ด้วยกัน หรือเป็นยูทูบเบอร์ด้วยกันนี่มันมันจะรู้นะครับว่าคุณต้องมีปฏิสัมพันธ์นะครับ มีปฏิสัมพันธ์กัน เห็นคลิปเพื่อนแล้วก็ไม่ต้องเลื่อนผ่านนะครับ อย่างน้อยๆก็ดูให้เพื่อนหน่อยสักสี่สาห้าวิ นะแล้วก็คอมเมนต์หน่อย แชร์ไม่ไม่ไม่ถ้าคุณไม่ถูกใจคุณก็ไม่ต้องแชร์ก็ได้ คอมเมนต์ให้เพื่อนหน่อยแค่นั้นเองนะครับ แต่ถ้าท่านกดไลค์กดแชร์ให้ก็โอเคนะครับ หรือว่ากับการสนับสนุนกัน ถ้าเห็นโฆษณาก็อย่าไปข้ามโฆษณาเพื่อนนะครับ เพื่อนก็ได้มีรายได้นะครับ อืม เพื่อนจะได้มีรายได้นะครับ อย่างสมมติว่าเกิดเขามาเห็นคลิปเรา ถ้าเรามีโฆษณาเข้าแล้ว เพื่อนเห็น เออเขาก็เคยเขาเคยเห็นเห็นเราในหน้าฟีดเขา เขาก็ต้องคอมเมนต์เรากลับมาเหมือนกันนะครับ เพื่อน เพื่อนสนับสนุนเพื่อนนะครับ ถ้าเพื่อนไม่สนับสนุนเพื่อนนี่อยู่ยากครับ การทำคลิปนะ จริงๆใช่เฉพาะไอ้คนที่เขาไม่ได้ทำคลิปกับเราน่ะ เขาไม่ได้สนใจหรอก ถ้าเขาไม่ชอบเขาก็เลื่อน ปัดปัดปัดหนีเลยนะครับ เขาไม่อยู่หรอกถ้าเขาชอบแล้วเขาเขาจะดูประจำแล้วก็ต้องรอ เขาจะกดเป็นกระดิ่งไว้เลยนะครับ อพอพอคลิปออกปุ๊บเขาจะเห็นเลยนะครับอ่าเห็นว่าพี่น้อง อ่า คือบ่ทำงานเนี่ยค่ะ ลูกพี่ <laughs> ปีที่ดีค่ะ คือมืดแท้ มืดตัวยืนอยู่ในมุมมืดให้ส่องไปหาลูกน้องพุ่นเนาะ มีเมียกันกี่คน พี่จ๋า จ๋าจ๋า <laughs> เออ จังใดคือว่ามีเมียกันกี่คน <laughs> หรือว่า มีอยู่กันกี่คนหรือว่าจั่งซี้บ่ <laughs> ขอบคุณสามสิบเก้า user ขอบคุณถูกใจทั้งสามท่านนะครับ อ่าครับ ปีนี้มันเป็นปีอะไร ลองนึกย้อนดีๆนะพี่น้องลองนึกย้อนดีๆได้ว่าปีนี้มันปีอีหยัง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี่ เรื่องราวอะไรต่างๆเกิดขึ้นมากมายนะครับนะตั้งแต่ต้นปีมาแล้วนะครับนะลองนึกภาพดีๆว่าอะไรมันเกิดขึ้นในประเทศไทยนะครับ จนถึงปัจจุบันนี้ นะ ปีหกแปดนี่เป็นปีที่เกิดอะไรมากมายเกิดขึ้นนะครับ ในประเทศไทยนะครับ อืม และก็ต่างประเทศก็มีนะครับ ที่อะไรเนปาลเหรออ่านั่น นั่นก็รุนแรงเหมือนกันนะครับ อ่านั่นก็รุนแรงเหมือนกัน ประเทศไทยก็เกิดหลายอย่างนะครับ อ่า อ่าอย่าง ทางด่วนถล่มแผ่นดินไหวใช่ไหมเออ นี่ยกตัวอย่างนะ แค่นี้นะครับ ปีหกแปดนะครับ อะไรมันเกิดขึ้นมั่งนะครับ น้ำท่วม ปักใต้ใช่ไหมเออน้ำท่วมใหญ่ เออ นะ มีหลายอย่างนะ เกิดขึ้นในประเทศไทยปีนี้ แล้วก็พระที่ดังๆนะ หลายองค์ ที่ว่าดังดังดังจนคนรู้จักทั่วประเทศอ่ะอ่า อ่าก็เสียหายทักทายครับ ทักทายครับ ขอบคุณครับ คุณ อ่า คุณ โรบิน ภาษาอังกฤษโอ้ย มียังมีเกิดสิ่งต่างๆเกิดขึ้นมากมายครับ ประเทศไทยปีหกแปดนะครับ หวังว่าปีหกเก้าคงจะเป็นปีดีนะครับ คงจะอะไรอะไรอะไรก็คงจะดีขึ้นนะครับ ก็ปีหกแปดยังไม่สิ้นนะครับ ก็สุดท้ายนี้ก็คือกำลังเกิดขึ้นอยู่ตอนนี้ก็คือ กับเพื่อนบ้านใช่ไหมทะเลาะกับเพื่อนบ้านกันนะครับ ก็เสียชีวิต หลายหลายรายเหมือนกันนะครับ ก็ ทหารหารของไทยนะครับ ก็แสดงความเสียใจไปกับญาติมิตรท่านก็แล้วกันนะครับ ผม ก็พูดพูดเยอะไม่ได้นะครับ ในในนี้นะครับ เราก็แสดงออกสื่อสื่ออื่นได้นะครับ แม้แต่บ้านผมบ้านผมที่ผมเกิดเนี่ยน้องน้องผมก็ต้องระเหเร่ร่อนไปอยู่ที่อื่น เป็นอีกช่วงหนึ่งนะครับ ช่วงที่ผ่านมานะครับ แต่ช่วงนี้คงยังไม่ได้ไปมั้งดูท่าเนาะ ได้ไปหรือยังเหมียว <laughs> เออได้ง่ายบ่ เออ เออได้หนีหลบปืนบ่ จำได้บ่ตั้งน้อยๆพุ่น <laughs> เออเกิดท่านบ่ท่านอยู่ดอกเหมียวท่านอยู่ น้อยๆตะกี้ได้ยินนอนฟังเสียงปืนตึงตึงเป็นเล็กน้อยเห็นบ่ เออเหมียว นอนฟังเสียงปืนแล้วตะกี้แล่นหลบอยู่นำมันนำมัน อันหัวปวกข้างเฮียนน่ะอ่ามันเป็นเด็กน้อยพุ่นล่ะอยู่ปสามปสี่พุ่นน่ะ อ่าอ่าปหก เหมียวก็สิเป็นเด็กน้อยล่ะจำความได้บ่แต่ว่ากับเหตุเกิดมันก็โดนอยู่เด้ จนเฮาใหญ่พุ่นเด้ เหตุการณ์มันจังสงบจนเฮาใหญ่จำความได้พุ่นเด้ จนในหลวงมา ไอ้ กับพระเทพมาเปิดเขื่อนคลองบักนาว นั่นล่ะจังสงบ อ่า เนี่ยมาเกิดขึ้นอีกเนี่ยเนี่ยเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นภายในปีหกแปดนะครับ มีอะไรดีไม่ดีเกิดขึ้นมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นแผ่นดินไหวไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพระภิกษุ เยอะแยะมากมายนะครับ ที่เกิดขึ้นนะครับ ปีนารีพิฆาตเหรอ <laughs> นารีพิฆาต <laughs> เห็นว่านารีพิฆาตเห็นว่า เห็นว่าพระดังๆอ่ะ นารีพิฆาตอาวุธเอเล่ว่า ระดับเจ้าคณะระดับ โอ้ สมเด็จสมเด็จหมู่นี่โดนเบิดเนาะ พระดังๆเนาะพี่น้อง เนี่ยคือเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นภายในปีหกแปดครับ ภายในปีหกแปดนะครับ อ่าน้องใกล้สิแล้วแล้วล่ะ เดี๋ยวให้ดูอีกสักครู่นะครับแล้วก็บอกไปน้ำละ เฮ็ดมันก็เฮ็ดหลายอย่างโพดนี่ก็ได้ว่าสิส่งงานแต่ละมื้อแต่ละเว้นก็ห้าทุ่มหกทุ่มพุ่นเด้เหมียวเอ้ย <laughs> เออหลายอย่างหลายแนวเด้ เทิงแอปดำแอปแดงเทิงไอ้แอปฟ้าโอ้ยมันมีตีแหลกเบิด แต่ว่าก็มันม่วนคิดว่าเจ้าของม่วนนะเพื่อ เรามันก็ชอบลงโพสต์อยู่แล้วถ้าเราไม่ทำก็ไม่รู้จะทำยังไง เราทำไปทำมาเราก็เกิดความเคยชินและ เอ่อมันมีสิ่งแลกเปลี่ยนมันมีสิ่งอ่าคือเพื่อนมีเพื่อนมีอะไรแล้วก็มันอาจจะมีรายได้เข้ามานะ มีรายได้เข้ามาแน่นอนนะ เงินในอากาศนะ และเว้นแต่ว่าคอนเทนต์ใครจะดีนั่นเองนะ คอนเทนต์ใครจะดีกว่ากัน เราก็ต้องแสดงออกหลายๆมุมหลายๆแง่อย่าไปถ่ายอย่างเดียวนะครับอย่าไปลงอย่างเดียว เอาหลายๆแง่มุมว่าคนชอบแบบไหนบางคนชอบดูอันนั้นมันก็ดูเองแหละ บางคนมักตลกก็สิแสดงแต่ตลกบ่แม่นเด้มันก็ต้องหลายๆบทบาท พระเอกคนหนึ่งก็ต้องแสดงได้หลายบทนะ นางเอก คนหนึ่งก็ต้องแสดงได้หลายบทโศกมั่ง ตลกมั่งอย่างเงี้ยก็ได้นะ หรือจะซึ้งมั่งหรือจะ โหดร้ายมั่ง หลายๆอย่างนะ ทำคลิปก็เหมือนกันน่ะ เฮ็ดคลิปน่ะคือกันกับเฮาแสดงหนังนั่นแหละ ถ้าเราไม่มีเพื่อนเราเราเราทำคนเดียวเนี่ยผัวก็ไม่ให้ความร่วมมือหรือเมียก็ไม่ให้ความร่วมมือ เราก็ต้องเป็นนักแสดงเองนักถ่ายเองนะ ซื้อของมาใช้ให้มันครบนะครับไม่ว่าจะเป็นขากล้องไม่ว่าจะเป็นไมค์เราต้องทำเองหมดนะครับถ้าไม่มีคนถ่ายให้ เเราก็ต้องแสดงเองเป็นผู้กำกับเองเป็นผู้เขียนบทเองนะครับว่าเราวันนี้เราจะทำอะไร แค่นั้นเองมันไม่ได้ยุ่งยากนะครับ พี่น้องบางคนก็จะว่าโอ้เป็นบ้าแล้วหมอนี่เห็นเต้นเห็นเหาะเห็นไหม บางคนเป็นบ้าเป็นบ้าแต่พอมีรายได้เกิดขึ้นปุ๊บนี่ อ่า ผีบ้าได้เงินได้บ่นี่ <laughs> ผีบ้าได้เงินได้จะบอกให้เออ บ่ธรรมดานี่พี่น้อง เออหนึ่งเหรียญสหรัฐก็สามสิบกว่าบาทนะครับอืมสามสิบกว่าบาทนะตอนนี้สามสิบเอ็ดบาทกว่านะ หนึ่งเหรียญสหรัฐนะครับ สามสิบเอ็ดบาทกว่าพี่เด้อพี่น้องเลย เราได้หนึ่งร้อยเราก็ได้สามพันกว่าบาทแล้ว บางคนนี่เขาถึงขั้นลาออกจากงานนะถ้าเขามีเพื่อนผู้ติดตามถึงแสนสองแสนแล้วเขาลาออกจากงานเขาไม่ทำอย่างอื่นเลยนะ ไรนาสาโทไรเขาไม่ทำแล้ว สร้างคอนเทนต์อย่างเดียวอะแต่ละวัน เออ ลูกเมียลูกผัวแสดงด้วยกัน เออแต่ละวันเนี่ย <coughs> เกิดว่าวันได้วันละล้านวิวเนี่ยก็โอเค เออ หรือสามวันสี่วันได้ล้านก็ไม่เป็นไร เออแต่มันมีหลายๆอย่างปะปนกันไปด้วยมันมีโฆษณามีอะไรต่างๆเยอะแยะมากมาย นะ เออเกิดขึ้นนะ มันก็ทำให้เราได้มีรายได้เสริมทีแรกบางคนนี่คิดว่าเป็นแค่รายได้เสริมนะแต่บางคนนี่คิดว่าเป็นรายได้หลักเลยนะ อย่างเข้าไปเล่นแอปดำนี่ถ้าใครทำถูกนี่ เออเขาเขาว่ากันเป็นวันเลยนะ บางคนนี่ได้วันละเป็นแสน นะ เออ แอปดำนะ แต่ใครเข้าถูกก็ถูกนะแต่แอปแดงนี่มันก็น่าเล่นนะ น่าเล่น มันสนุกอ่ะคือว่าเราแสดงความสนุกได้อ่ะมัน อ่า ยอดวิวมันแป๊บเดียวมันก็ได้แล้วนะ แต่ยอดคอมเมนต์นี่มันหายาก ส่วนมากยอดวิวเนี่ยมันคนดูวิสองสามวิมันก็โอเคแล้วมันก็เป็นยอดวิวเนาะ สี่ห้าวิ เออสองสามวิเนี่ยก็เป็นยอดวิว อ่าแต่ว่า ยอดคอมเมนต์ไม่มีเนี่ยมันก็ไม่เท่าไหร่แต่ถ้าเรามียอดคอมเมนต์อย่างเงี้ยอย่างสมมติว่าเนี่ย เพื่อนๆมีคอมเมนต์เข้ามาเนี่ยในไลฟ์สดอย่างเงี้ยมันก็โอเคเนี่ย ถ้ามีคอมเมนต์ถึงร้อยโอ้ยยิ่งเรื่องยิ่งดีดีใหญ่เลยนะ ถ้าแชร์ต่อกันนะครับ ถ้าแชร์ต่อกัน ถ้าสมมติว่าเราไปเห็นของเพื่อนเนี่ยเราเราแชร์ต่อ เราแชร์ปุ๊บนี่เพื่อนที่อยู่ในกลุ่มของเราเนี่ยมันจะเห็นเหมือนกัน เขาอาจจะเข้ามาดูก็ได้เอออาจจะมามาถูกใจคำพูดของคนคนนั้นนะว่าอาจจะไทยถูกใจคำพูดของคนคนนั้นกำลังพูดอยู่ หรือในสิ่งที่เขากำลังพูดอยู่นี่สื่อสารอยู่เนี่ย ปีนี้ก็บ่ค่อยหนาวปานใดเนาะพี่น้องไม่บ่หนาวถือไม่ถือว่าไม่หนาวนะครับ เออ กลางวันร้อนมากตรงนี้กลางคืนก็อากาศก็พอดีพอดี ไม่ไม่หนาวนะครับ มันมีอยู่เย็นๆอยู่ประมาณสัก หนึ่งอาทิตย์นะที่ผ่านมาอาทิตย์ก่อนๆมีเย็นๆไม่ใช่หนาวนะ ถ้าหนาวนี่คืออาบน้ำไม่ได้แล้วนะเออนั่นคือหนาวนะครับ เออถ้าจะอาบน้ำก็ตั้งแต่ตั้งแต่นู่นแหละสามโมงสามโมงเย็นสี่โมงเย็นอาบนะถ้าไปอยู่แถวภาคเหนือนะแถวบ้านผมนะ โอ้ยพี่น้องเลย ยามมื้อเช้ามานำ ไอ้ น้ำค้างย้อยสังกะสีนี่ปักปักนี่โอ้ยปวดฮอดกระดูก <laughs> เออปวดฮอดกระดูกผ้าห่มสองผืนยังเอาบ่อยู่เลย <laughs> ไปอยู่ใหม่ๆตะกี้นี่ว้าไปนอนนำเมียผ้าห่มบางๆเนาะเออเฮาไปอยู่ใหม่ๆบ่นี่มีโตโต้โตเตอร์อีหยังเด้ ห่มบางๆสองคน ยังโอ้ยมันละบ่อุ่น คุมื้อนี่มันบ่อึดดอกผ้าห่มน่ะ ซื้อแม่จักสามผืน <laughs> บ่ <laughs> เออซื้อจักสามผืนโลด เออ ขอบคุณยี่สิบ user ขอบคุณถูกใจทั้งสี่ท่านนะครับเออขอบคุณทุก user ที่เข้ารับชมนะครับ เออก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนกันถือเป็นการอ่าอ่าปฏิสัมพันธ์ซึ่งกันและกันนะครับในในการเป็นเพื่อนนะครับในการเป็นเพื่อนนะ คำว่าเพื่อนเนี่ยเพื่อนเนี่ยไม่ใช่ว่าคุณจะต้องอายุเท่ากันนะครับเพื่อนก็คือว่า คือเข้าเราเข้ามาร่วม ในการทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะครับคือเพื่อนนะครับไม่ว่าจะเป็นการเดินทางไม่ว่าจะเป็นการทำคลิปนี่ก็คือว่าเพื่อนนะครับไม่ว่าจะเป็นการเดินทางเดินทางก็ต้องมีเพื่อนนะเนี่ยเราก็เหมือนการเดินทางเหมือนกันนะครับ เรามีการเดินทางเดินทางสู่ความสำเร็จไงครับเดินทางสู่ความสำเร็จ สำเร็จอะไรครับสำเร็จในการทำคลิปสำเร็จในการที่จะหาเม็ดเงินจาก โซเชียลนะครับ โดยการแสดงของเราเองนะครับ ตั้งแต่เป็นเด็กเรา เราก็เคยแสดงนี่ตอนเป็นนักเรียนนะครับครูก็ให้เราแสดงออกมีการร้องรำทำเพลงเราก็เคยทำอยู่ บางคนก็ดังไปเลยนะอย่างพวกนักร้องดังๆที่เขากล้าแสดงออกเยอะกว่าเราเนี่ยเห็นไหมเขาดังไปเลยมันมีเสียงดีอ่าแต่ก่อนผมก็ร้องเพลงเออ แต่เราก็ไม่ไม่ไม่ได้ใส่ใจถึงขนาดนั้นนะครับ เพราะว่าเราไม่มีเวลาไม่มีโอกาสนะครับ เพราะว่า เราเป็นลูกคนโต เราเป็นลูกคนโตเราก็ต้องช่วยพ่อแม่ทำนานะครับ ไม่มีเวลานะ นะ เราแสดงเราแสดงเราก็ได้นะครับเราแสดงออก ทีนี้พอเราแสดงออกปุ๊บมีคนชอบมีคนชอบเขามากดไลค์กดแชร์ให้เราเนี่ยก็ถือว่า ดีนะครับ ครับก็ขอไล่ไปจบไล่ไปยี่สิบ ยี่สิบกว่านาทีแล้วนะครับยี่สิบเอ็ดนาทียี่ เอ่อ ยี่สิบสองนาทีแล้วนะครับ ขอบคุณหลายๆครับทุกการรับชมนะครับขอบคุณมากๆครับขอขอบคุณหลายๆครับ มื้อนี้ก็คงสิ ให้ลูกน้องจบแค่นี้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวก็เลิกงานแล้วนะครับเดี๋ยวก็เลิกงานแล้ว เดี๋ยวย่างไปเบิ่งแค่ข้าวกัน
ดาคงมา มา
ขอบคุณหลายๆครับ ขอจบไลฟ์ไว้ซ้ำนี้ครับขอบคุณทุก user ที่เข้ารับชมนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ទៅលឿនទៅលឿនបើ